สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย บะถั่วแฮครับบะถั่วแฮ ทางอีสานก็เรียกบะถั่วแฮหรือเปล่านะครับ กรุงเทพไม่รู้ถั่วอะไรครับ มันได้พอได้กินนิดหน่อยครับ กิโลสองกิโลนั่งแกะเอาครับขี้เกียจทุบมันนี้นิดเดียว เก็บเอาทีละนิดละนิดพอได้กินอยู่ครับ ความจนมันน่ากลัวนะครับ พอมีพวกนี้ได้กินก็ก็ก็ไว้แกงไว้อะไรก็พอได้อยู่ครับ ครับ มันไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ ยากจนจริงๆ บางครั้งเงินบาทเดียวยังหาแทบไม่มีเลยครับเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงครับ ต้องต้องมานั่งแกะถั่วแกะอะไรไปอะไรไปเรื่อยๆฮะ ช่วงนี้งานมันไม่มีครับ เอ่อดักกับดักไว้ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไก่ป่าเอ้ยกระรอกเอ้ยไม่รู้จะได้นะ ถ้าได้มามันดราม่าแล้วก็ไม่ได้เนี่ย จะเอาไอ้ตัวนี้ แกงใส่ ถั่วแห้นี่ก็ไม่ได้แล้วครับ เพราะเพราะน่ารักที่สุดเนี่ยให้ ให้ไอ้ลูกกอกมาหนึ่งตัวกับ รกมาหนึ่งอันเนี่ยให้ผมเนี่ยตัวเดียวมีลูกตัวเดียวครับ ก็แท้งไปหรือยังไงไม่รู้นะครับ ไม่มีอะไรมากขอบคุณครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ